สวัสดีค่ะวันนี้แม่มะลิ มาดามบ้านนอก วันนี้สิมาพามาร์กหน้า มาร์กหน้าตัวนี้ มาร์กหน้าตัวนี้ มาร์กหน้าตัวนี้เพราะว่า เฮ็ดงานฝุ่นหลายนะจ๊ะเฮ็ดงานฝุ่นหลาย ฝุ่นหลายความมันฝุ่น อาบน้ำแล้วก็สิมามาร์กหน้า มาร์กหน้าตัวนี้ เอามาแต่บ้านพุ่นเด้นี่ห่อมาแต่บ้านพุ่นเด้นี่พี่น้อง ครับ นี่ ฝุ่นสิ่งเอ่อ อุดตันเนาะเอามามาร์กกันหน้าอันนี้เนาะ เลยเนาะจ้ะเนาะ เพื่อความรวดเร็ว มาไปเลย ทำความสะอาดหน้าอาทิตย์ละสองสามเที่ย แล้วแต่สะดวก เด้อจ้ะแล้วแต่สะดวกไผสะดวกมัน เฮ็ดงานฝุ่น สิ่งสกปรก อุดดอกอุดตัน หน้ามันจั่งซี้ควบคุมได้ หน้าเย็นเย็นหน้าสิเป็นเย็นเย็นเด้อจ้ะมันดูด เป็นเย็น อยู่บ้านก็เฮ็ดดูอยู่แต่มาอยู่พี้บ่ค่อยได้เฮ็ด ดีท็อกหน้าจ้ะดีท็อกหน้า ดีท็อกหน้า ดูดซึมอั่นสิ่งสกปรก หน้ามันสิตึงๆจักหน่อยหน้าสิตึงๆ เพื่อความสวยงาม ทิ้งไว้มันแห้ง สิบนาทีแล้วจ้ะสิบนาทีเอ๊บสิบนาที ตอนนี้สิบนาที หน้าเย็นหน้าจะเป็นเย็นเย็น มา หน้าตึงอย่ายิ้มนะ หน้าจะเป็นสักเย็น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  ความกดดันเดี๋ยวสิบนาทีมาเจอกันจ้ะ มาแล้วจ้าสิบนาทีผ่านไปเฮาก็สิบนาทีแล้วเฮามาล้างออกล้างออกเด้อจ้ะมันเป็นจั่งใด ล้างออกกัน ทีแล้วเราก็ล้างออก มาดูกัน มันสิแบบเป็นจั่งใดล้างออกแล้วสิเป็นจั่งใด เห็นแล้วเห็นไหม ใสขึ้นมาเลยหน้าใสขึ้นเลย ล้างออกแล้วหน้าใสๆ มากจังสิอาทิตย์ละ สองเที่ย สองเที่ยสามเที่ยเที่ยเดียวแล้วแต่สะดวกสบาย ให้บ่จ้ะหน้า หน้ามันเป็น สบายหน้าขึ้นมันเป็นสบายหน้าขึ้นสบาย สบายหน้าเฮ็ดงานเบิดมื้อเฮ็ดงานเบิดมื้อเบิดเว็นมีแต่ฝุ่นจั่งซี้นะจ๊ะ เรามามาส์กหน้าสบาย อืม หน้าใสขึ้นมาเลย บ่วับบ่วับ จ้ะ ใสขึ้นมาเลยหน้าใส หน้าใสขึ้นมาทันที มื้อนี้แม่มะลิก็มี ส่ำนี้แล้วจะมาฝากกัน ฝากให้ลองฝากกันเบิ่งสามสิบละ ขจัดฝุ่นฝุ่นอุดตอกอุดตันเนาะจ้ะเนาะ ทำความสะอาด ค่อยๆทำความสะอาดไปแล้วเนาะ มื้อนี้ก็มีส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ มื้อหน้าค่อยพ้อกันบ๊ายบายขอบคุณค่ะ